ไสยศาสตร์ผีสางเทวดา ตอนแรกนี้อยากจะให้แยกกันให้ชัดก่อน คือเรามักจะพูดปนๆกันไป ด้านหนึ่งคือมันจริงหรือไม่ จริงหรือไม่แล้วมันก็โยงมาเรื่องเชื่อหรือไม่เดี๋ยวมากคนจะเชื่อไม่เชื่อก็มองไปแง่เอ๊ะมันจะจริงไหมเนาะอะไรมีหรือเปล่า ในแง่จริงหรือไม่เชื่อหรือไม่ในด้านหนึ่ง แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือว่า ควรจะปฏิบัติต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างไร นะเนี่ยคนมักจะไม่แยกแล้วก็ไปจมอยู่แค่เชื่อไม่เชื่อแล้วก็อยู่แค่นั้น แต่ในทางพุทธศาสนาเนี่ยท่านชัดเชื่อไม่เชื่อท่านก็ไม่ห้าม <laughs> แต่ว่าการปฏิบัติต่อสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ถ้าเป็นชาวพุทธเรามีหลักที่แน่นอนนะ ทำไมจึงเชื่อหรือไม่เชื่อท่านก็ไม่ห้าม เพราะว่าเป็นเรื่องที่มนุษย์ปุถุชนเรายังไม่รู้ใช่ไหม ถ้าจะมาห้ามยังไงอ่ะมันอยู่ที่ใจของเรานะดังนั้นก็ให้ถามตัวเองว่าถ้าเราไปเชื่อแล้วเราก็คอยหวังพึ่งมันใช่ว่า จะให้สิ่งเหล่านั้นบันดาลผลให้คือความเชื่อสิ่งเหล่านี้เช่นผีสางเทวดาโดยเฉพาะเทวดาเทพเจ้าอันหนึ่งก็คือเรื่องจะให้ท่านบันดาลอะไรให้ใช่ไหม เนี่ยมันก็โยงไปหาการเซ่นสรวงอ้อนวอนอย่างพวก อินเดียโบราณก่อนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าประสูติก็คือเรื่อง การบูชายัญนะ ก็เนี่ยก็เป็นเรื่องหลักเลยที่มีในสังคมอินเดียสังคมอื่นก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีวิธีปฏิบัติอย่างแนวพุทธศาสนามาคนก็จะลุ่มหลงอยู่กับสิ่งเหล่านี้ นะก็หวังพึ่งให้สิ่งเหล่านี้ดลบันดาลก็รอไปสิ ก็ถามตัวเองว่าในการที่เราไปรอให้สิ่งเหล่านั้นบันดาลเชื่อว่าท่านมีฤทธิ์มีเดชอาจจะมีจริงก็ได้ แต่ว่า มันอยู่ที่ใจของท่านนี่แล้วท่านจะโปรดหรือไม่ใช่ไหมมันไม่ได้ขึ้นต่อเราเช่นอย่างเทพเจ้าท่าน จะบันดาลผลอะไรช่วยเราเนี่ย มันแล้วแต่ท่านนี่ต้องให้ท่านโปรดท่านชอบใจ ถ้าเราจะไปรู้ใจท่านได้ยังไงเราจะโปรดหรือไม่โปรดเราก็แย่ก็ได้แต่รอใช่ไหมไม่เป็นตัวของตัวเอง นี่ในระหว่างที่รอก็เนี่ยเราเนี่ยตกอยู่ในความประมาทไหม ปล่อยเวลาให้สูญเสียไปเปล่าสิ่งที่ควรทำก็ไม่ได้ทำใช่ไหม ก็ หลักพุทธศาสนาจึงสอนว่าให้ทำการด้วยความเพียรพยายาม เมื่อเราเห็นว่าเรา จะทำอะไรได้จุดมุ่งหมายเรามีอะไร อะไรเป็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้เกิดผลนั้นก็ทำซะ อย่ามัวรอนะ ถ้าไปมัวรออยู่ก็ตกอยู่ในความประมาทเวลาก็ผ่านไปก็เสียไปเปล่านี่หนึ่งละ ก็ถามว่าหนึ่งเราประมาทไหม สองเราได้ใช้ความสามารถของเราให้เป็นประโยชน์คือทำการด้วยความเพียรพยายามหรือเปล่า ถ้าเรารอมันก็เสียทั้งสองอย่างใช่ไหมทั้งประมาท แล้วก็ทั้งไม่ใช้ความสามารถของตัวเอง แล้วก็ชีวิตมนุษย์เราจะดีเราก็ต้องฝึกฝนตัวเองอย่างที่ว่าเราก็มารอเราก็ไม่ได้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองถ้าเราทำเราฝึกตัวเองเราก็มีความสามารถมากขึ้นนะ แล้วอีกอย่างก็คือเราก็เอาไอ้ชีวิตของเราความสุขความหวังไปฝากไว้กับสิ่งภายนอกนั้นซึ่งไม่รู้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่ขึ้นต่อเรา เราก็หมดอิสรภาพใช่ไหมพึ่งตัวเองไม่ได้พระพุทธศาสนาสอนให้เราพึ่งตัวเองได้นะพยายามทำให้ได้ด้วยตนเอง ถ้าหากว่าจะเชื่อเรื่องฤทธิปาฏิหาริย์ ท่านจะเน้นว่าอ้าวถ้าคุณอยากจะเชื่อเรื่องฤทธิปาฏิหาริย์ คุณก็พัฒนาทำฤทธิ์เองได้คุณทำซะเองไม่ดีกว่าจะไปมัวหวังให้ท่านช่วย <laughs> ไปหวังจากผู้มีฤทธิ์ทำไมล่ะก็เอาเองสินะเธอก็มีความสามารถในพวกนั้นเขาก็ ฝึกขึ้นมาไม่ใช่ว่าเขาจะได้มาเลยใช่ไหม นะอาจริงอยู่อาจจะมีความโน้มเอียง โดยสภาพจิตใจเป็นต้นของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ว่าเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ฝึกได้ ถ้าท่านอยากมีฤทธิ์มีปาฏิหาริย์ท่านก็ฝึกเอาเองดีกว่าให้มีเป็นซะเองนะ แต่ว่าในที่สุดแล้ว ท่านก็สอนอีกชั้นว่าถึงคุณจะมีฤทธิ์ไปคุณก็ไม่พ้นจากทุกข์ไม่หมดกิเลสนะ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญเหนือกว่านั้นก็คือการหมดทุกข์หมดกิเลส นั่นแหละเพราะนั้นไอ้เรื่องฤทธิ์เนี่ยเป็นรองไปเลยนะ แล้วตกลงว่าพุทธศาสนาเนี่ย ท่านไม่ให้มัว หวังพึ่งสิ่งเหล่านั้นนั่นเองข้อสำคัญนะ อย่าว่าแต่ไปหวังพึ่ง ฤทธิปาฏิหาริย์เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลเลย ก็เราอยู่ร่วมกันในโลกเนี่ยแม้แต่พ่อแม่ของเราเนี่ยพอเรามีกำลังโตขึ้นมาเนี่ย เราก็ไม่ควรจะไปมอรอให้ท่านทำให้ใช่ไหม คนเขามีฤทธิ์มีอำนาจไม่ต้องเป็นเทวดาเราไม่ต้องสิ่งลึกลับหรอกเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยเยอะแยะไป มีเงินเยอะๆมีอำนาจเยอะๆใช่ไหมถ้าเรามัวไปรอขอให้เขาทำเหรอใช่ไหม เราก็ควรจะพยายามทำด้วยตนเอง อันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงสิ่งลึกลับหรอกแม้แต่สิ่งที่ปรากฏอยู่ก็เหมือนกันแล้วเรื่องอะไรจะไปมัวรอสิ่งที่มองไม่เห็น บอกแม้แต่สิ่งที่มองเห็นแม้แต่คนใกล้ชิดที่สุดพ่อแม่ เมื่อเรามีกำลัง พอจะพึ่งตัวเองได้แล้วเราก็ควรพยายามทำด้วยตนเองไม่ใช่ไปมัวขอหวังพึ่งอยู่อย่างเงี้ย ถ้าไปหวังพึ่งอย่างนั้นตัวเองก็ไม่ได้พัฒนานะก็เป็นเด็กอ่อนๆอยู่ตลอดชาติ